ด้านข้างแผงข้างเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ดูดิเนียนกริปเลยไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับ สวย ขับดีด้วยเนี่ยเครื่องพันห้า เจ็ดที่นั่งใช้ได้เลย
แล้วใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคน กดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับ เอาให้ถึงแสน sub ไปเลย
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพูดไปเรื่อยกับพลอยนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับรถสไตล์วากอนนะครับก็คือรถเจ็ดที่นั่งขนาดเล็กนั่นเองนะตัวนี้เทียบ segment กับใครได้บ้างเอาใช่ชัดๆเลยนะก็คือ Honda บี อาร์ วี นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแตกต่างกันอย่างไร ตัวนี้เป็น Mitsubishi X-Pander โอ้โห สีขาวด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัว GT นะอืมสวยงามมาก เป็นไงด้านหน้ามี ไฟหน้าใหญ่ๆแบบนี้หูตามสไตล์ของ Mitsubishi เขาแหละนะทุกคนแล้วก็ตัวอักษร Xpander ตรงนี้ นี่ขนาดยังไม่ขัดสีเคลือบแก้วนะยังสวยขนาดนี้เลยนะครับทุกคนอืมแจ่มมากและดูล้อดูยางนะครับตัวนี้เป็นยางมิชลินนะให้ยางมาอยู่ที่ สอง หนึ่ง ห้า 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 อาร์ สิบหก นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นยางมิชลิน Primacy โฟร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสัปดาห์ที่ สามสิบสี่ ตัวนี้ถัดลงมาถัดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็น กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ตัวนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าด้วยนะแต่ว่าไม่มี blind spot นะครับก็ด้านข้างก็จะมี กันศาสตร์มาให้นะครับเป็นของ Xpander ตรงรุ่นรีโมทคุณกระจกเนี่ยจะเขียนว่า immobilizer นะครับนี่ตัวนี้ก็จะแบบกดล็อกรถ ปลดล็อกได้จากตรงนี้ได้เลย นี่ เป็นไง สวยมากคันนี้แถม GoPro ด้วยนะแพ้ไม่ใช่นะฮะ <laughs> อันนี้ก็ด้านข้างแผงข้างเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ดูดิเนียนกริปเลยไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับสวย อ่ะเม็ดอาร์คอยู่ครบ อันนี้แน่นอนครับต้องครบอยู่แล้วเพราะว่าผมขาย รถเนี่ยถ้าผมรีวิวคันไหนคันไหนบอกโดนคันไหนมีโดนมาผมจะบอกนะครับใครที่ติดตามผมในช่อง YouTube เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าโดนบอกโดนนะครับไม่โดนบอกไม่โดน นี่ เด็ สุดกริปเลยแผงข้าง นี่ไง ใหม่มากติดฟิล์มใหม่ด้วยนะครับคันนี้ผมติดฟิล์มให้ใหม่ด้วย นี่อ่ะเป็นอาร์คอยู่ครบ เนียนกริปสวยจ้าบเลย อ่า สวยงาม โอ้ยังไม่เป็น shark fin อยู่อีกอะดูดิ <laughs> เสาอากาศนี่เป็นแบบเก่าอยู่เลยอะนะตอนนี้เป็นสปอยเลอร์นะครับมีไฟเบรกโดยสามมาให้ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ใช่ไหมยังไม่ใหม่ยังเป็นตัว ยังไม่ยังไม่ change นะครับ นี่สวยกริบ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ สเกิร์ต อ๋อไม่ใช่สเกิร์ตพูดผิดเป็นกันชนหลังนี่ออกออกออกแบบสปอร์ตมากเลยนะมีทับทิมด้านหลัง เออสวยดูดิเนี่ยรางน้ำเดิมหมด น็อตฝาโปรงเดิมหมด นี่เดิม เดิมๆเลยนะครับไม่มีขยับ สวยๆเลย เออ ชุบ โหแน่นมากแสดงว่าตรงนี้ไม่มีคนใช้ ดูดิพอพับเบาะปุ๊บมันเป็นแฟลตเลยทุกคน เรียบมากอ่ะเป็นแฟลตเลยอ่ะ เปิดมาปุ๊บเป็นที่วางของโอ้โหเบลอเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเป็นพลาสติกด้วยนะทุกคน ตัวนี้เป็นพลาสติก งี้ก็วางพวกแบบ ของอาหารอะไรเงี้ยวางได้เลยนะ เออสวยเว้ยพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะครับฝาโปรงเดิมนะทุกคนมี marking color อยู่ครบ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปไม่ใช่เล็กๆนะเครื่องมันห้าแต่ตัวรถใหญ่เหมือนกันนะ โอ้ดูสิ เนียนมากเห็นไหม กริบกริบเลยไม่มีริ้วรอยนะครับสวย นี่ เป็นอาร์คอยู่ครบอันนี้รถใช้งานจริงๆทุกคน ตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะวิ่งประมาณแสนเจ็ดพันโลนะ สวยมากเลย ป่ะนี่ ไง คลิปคลิป หนึ่งอาร์คให้ดูครับทุกคัน เหมือนเหมือน Xpander เนี่ยมันจะเป็นตัวรุ่นน้องของ Space Wagon ไหมแต่มันรถมันก็คนละทรงนะแต่มันเจ็ดที่นั่งเหมือนกัน ไปเดี๋ยวเราไปดูใต้ฝากระโปรงคันนี้ดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรไป มาดูกันเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงของคันนี้ดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ว้าวกริบเลยจ้า น็อตฝาโปรงไม่ขยับเลยนะครับกล้อง insert เข้ามาหน่อยเร็วๆชักช้าจริงๆเลยตากล้องเนี่ย นี่เห็นไหม สวยงามกริปด้านในก็สวยนะครับ นี่น็อตด้านข้างสวยหมดเดิมหมดเลยดูดิห้องเครื่องสะอาดมากสี่สูบนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบแบตเตอรี่ลูกนิดเดียวเอง แบตเตอรี่ปีหกสิบสามนะครับอืมแต่ถ้ามันจริงๆอ่ะ ยังเขียวอยู่เลยแต่ว่าใครอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะแต่ว่าออกไปจากผมเนี่ยผมรับประกันแบตเตอรี่เจ็ดวันนะครับนี่ เจ็ดวันเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลย นี่ สวยๆนะครับกริบเลยคันนี้ โหใต้ฝากระโปรงสวยกริบเลยอ่ะรถไม่มีโดนมาเลยนะครับคันนี้สวยงามมากๆเอาละไปเดี๋ยวเราไปดู interior ของมันกันว่าจะคันนี้จะแจ่มแค่ไหนครับเอาละครับทุกคนครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็อยู่ใน interior ของ Xpander คันนี้แล้วนะครับทุกคนก็ต้องบอกได้เลยว่าใหม่จริงๆนะสวยมากแดชบอร์ดนี่เนียนกริบเลยนะครับ คันนี้วิ่งเพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรนะก็เนี่ย หน้าจอก็สวยๆครับ ใน เดิมๆเลยนะครับ ก็พวงมาลัยก็จะมีตัว Cruise Control อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Multi Function ตรงนี้ คันนี้เป็น Push Start แน่นอนนะครับ กระจกก็ปรับซ้ายขวาไฟฟ้านะครับ Traction Control มีตรงนี้ อืม Position มีลำโพงตรงนี้ด้วยนะ เออ เสา A ไม่มี Airbag นะครับ มีแต่ Airbag แต่ตรงนี้กับ ตัวด้านหน้านี้นะครับ ก็ นั่งสบายนะ เบาะใหม่มากทุกคนดูดิ เบาะกริปเลยนะฮะ นี่กุญแจเป็นแบบปาเจโร่เลยนะครับ ของมิตซูเนี่ยกุญแจจะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะ อืม สวยงาม หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอเดิมติดรถนะครับ ก็จะมีอ่า ดี วี ดี เล่น ดี วี ดี ได้นะครับบลูทูธอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานอยู่แล้ว แต่ว่าหน้าจอมันเล็กไปหน่อย ใครอยากไปเปลี่ยนเป็น Android ก็จัดได้เลยตามสบายนะครับ แล้วก็ตัวนี้ อ่า แอร์มันไม่ใช่เป็นดิจิตอลนะครับ แต่ว่าเราก็ปรับอุณหภูมิได้อะไรได้นะฮะ นี่ด้านล่างก็จะมีช่อง power outlet หนึ่งจุด นะ แล้วมีที่ใส่ของให้ แล้วก็เปิดมาตรงนี้มีที่ใส่เหรียญที่ใส่ของนิดๆหน่อยๆ เกียร์ก็มี พี อาร์ เอ็น ดี ทู แล้วก็ L นั่นเองนะครับ อืม ประมาณนี้ที่ใส่แก้วน้ำดู ที่วางของนะครับ เปิดมาปุ๊บ โอ้โห มีช่อง power outlet หนึ่งจุดด้านในนะครับ อันหนึ่ง เพิ่มเติมมา อันนี้ก็จะเป็นที่วางของนะทุกคน แดชบอร์ดทำได้สวยนะ ผมว่าสวยมาก อ่าโอ้ทีแรกนึกว่า soft ไม่ soft นะ มัน hard นะครับ มันเป็นตัวแข็งๆ เอกสารมีอะไรบ้างไหนดูซิ อ่าตัวนี้เป็นอุปกรณ์ใช้ในวิทยุนะครับ อันนี้ประกันโตเกียวมารีน สมุดเช็คระยะนะครับ พวกนี้ ไม่ได้มีเขียนไว้เลย น่าจะไม่ได้เขียนไว้นะครับ ก็คือดูในคอมอย่างเดียว นะ ดูในคอมที่ศูนย์อย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ ไม่มีอะไร อ่าเดี๋ยวเก็บไว้งี้ดีกว่า ดีกว่า นี้ เออ เก็บไว้งี้ง่ายกว่าอีก ไป เดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันทุกคนว่าคันนี้จะเป็นอย่างไรครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในผู้โดยสารตอนหลังของ Xpander แล้วนะครับ ก็ไหนลองมานั่งดูซิ ตัวนี้เบาะพับเป็น สี่สิบ หกสิบ นะครับ ตัวนี้ที่ผมนั่งอยู่ก็คือ หกสิบ เอนได้เห็นไหม แอร์หลังมีมาให้ โอ้ เดี๋ยวนะ เออ พอพอ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยไม่ไม่จำเป็นต้องมี เพราะรถมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็ใช้แค่ด้านหน้า อันนี้คล้ายๆแบบ Avanza นะ ใหญ่กับ Avanza หน่อย ตัวนี้ เอนได้เท่าไหร่ อ่ะ เอนได้เท่านี้อุ้ย ถือว่าโอเคนะ เอาหมอนรองคอขึ้น หูสบายเลยนะครับ เพราะว่า position นี้ดี ดี legroom เหลือเยอะนะครับ กว้าง มองออกไปนอกหน้าต่างเนี่ย แจ๋วเลย เออ โอ้ ดีจังเลยอ่ะ เอ โอ้เบาะใหม่มากเลยทุกคน ริบเลยเฮ้ยนั่งสบายจริง เลื่อนได้ด้วยนะนี่ถ้าเกิดแบบว่าใคร ตัวไม่ใหญ่มากนะครับก็เลื่อนเลื่อนเข้ามาสุดแบบนี้เนี่ยดูดิ legroom ผมยังยังยัง flow อยู่เลยนะแล้วอันนี้ก็เป็นตำแหน่งที่ผมนั่งจริงขับจริงด้วยนะครับก็ถือว่าไม่อึดอัดเออแบบนี้ก็ไม่อึดอัดแต่ว่าลงน่าจะลำบากนิดนึง นะเพราะว่าติดประตู เวลาลงน่าจะลำบากนิดนึง อ่ะถ้าเกิดดันไปสุด โอ้ โล่งสบายเดี๋ยวผมลองไปดูผู้โดยสารตอนหลังทุกคนเนี่ยเวลาพับใช่ไหม เราแค่ปรับปุ๊บ มันสวิงอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าในผู้โดยสารตอนที่สามเนี่ยถ้าเกิดผมดันเบาะเข้าไปสุด มันจะเป็นยังไง ไปเข้ามานั่งก็โอ้โหทุกคน ติด <laughs> ติดเพราะฉะนั้น เราก็ต้องขยับไป อึบอ่ะอันนี้ขยับยังไม่สุดนะ เออโอเคแล้ว นี่ขยับยังไม่สุดก็ แจ๋วเลย นะคอมอลองคอ โอ้ยถ้านั่งตั้งฉากงี้เหนื่อยว่ะ นั่งตั้งฉากงี้เหนื่อย อืม เดี๋ยวทำไงดีอย่างนี้ อึ๊บ ถ้านั่งตั้งฉากนี้เหนื่อยต้องเอนอ่า เฮ้ยจบจบอย่างนี้จบ อย่างนี้นั่งสบายทุกคนก็จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดมีผู้โดยสาร นั่งทั้งหมดเต็มสามตอนก็ อืมขยับตัวนี้ขึ้นไปให้สุดแหละ นะมันจะ มันจะนั่งได้ง่าย อ่ะมาดูนี่มีอะไรมาบ้างด้านหลัง ช่อง power หนึ่งจุด กระจกบานใหญ่มาก เห็นปะ เออมีที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะครับทุกคนแอร์ถึงไหมจากนั่งตรงนี้ ถึงครับ แอร์เย็นสบายเลย อ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องขยับเบาะ ให้สุดหน่อยนะครับ อ่าพอขยับไปสุดปุ๊บเนี่ยนะครับ legroom ของผม ก็ สบายขึ้นเยอะ สบายขึ้นเยอะเลยดูดิ เออ นั่งได้จริงอันนี้เจ็ดคนนั่งได้จริงนะครับ แหม ต้องไปลอง test แล้วว่าคันนี้เทียบเทียบกับ อ่าโตต้าตัวใหม่ชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วแล้วก็มีรุ่นไหนอีกอะที่ที่ บี อาร์ วี เออ Honda บี อาร์ วี อย่างนี้นะฮะ เออ Honda บี อาร์ วี ก็ พอๆกันเครื่องยนต์ พันห้าร้อย เหมือนกัน ใกล้เคียงแต่ผมผมว่าตัวนี้อัตราเร่งน่าจะดีกว่านะไปเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันดูดีกว่านะครับว่าคันนี้จะเป็นอย่างไรครับไปเอาละทุกคนครับเดี๋ยวเราลอง test drive Xpander คันนี้ดูดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับคันนี้ไป ช่วงล่างก็นิ่มดีเนาะ คือแบบ เออ เดี๋ยวนะ อืม นิ่มนะครับ ไม่มีเสียงดังด้วย แต่ว่าผมว่าถ้าขับขับทางไกลๆมันอาจจะแบบ ไม่ได้หนึบไม่ได้อะไรมากมายนะ เอาจริง เพราะว่ามันเน้นความนุ่มสบายนะครับ เสียงช่วงล่างก็เงียบสนิทเลย ยางยังดีนะ อืม ขับดีด้วยเนี่ยเครื่องพันห้า เจ็ดที่นั่งใช้ได้เลยอะ position ในการขับผมว่าโอเคนะ เพราะว่ามันมันค่อนข้างจะแบบเหมือนรถยกสูงนิดนึงอะ ขนาดนี้ไม่ใช่ตัวที่เป็นเป็น cross นะ เออ ขับสบายนั่งสบาย อัตราเร่งก็ตามภาษาเครื่องพันห้าครับ แต่ว่าถือว่าแรง ถือว่าแรง ถือว่าแบกน้ำหนักตัวรถของเขาได้ดีเลย อืม ไปเดี๋ยวเราไปดูราคาของคันนี้ดีกว่านะครับ ว่าจะขายเท่าไหร่ครับ เอาละทุกคนครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail และรายละเอียดของเจ้า X-Pander คันนี้ ตัวนี้ขายเท่าไหร่ ตัวนี้ขายอยู่ที่ นี่เลย หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ผ่อนเราๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองใน แปดสิบสี่ งวดตัวนี้ก็ดอกเบี้ยตามนี้เลยนะ สองจุดเจ็ดเก้า สองจุดเก้าเก้า สามจุดแปดเก้า และ สี่จุดสองเก้า แล้วก็ใครที่สนใจคันนี้เบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เก้า หก หก เก้า เก้า หรือว่า คิว อาร์ Code ของผมก็ add ไลน์กันมาได้เลยนะทุกคน ตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ผมว่าโอเคอยู่นะ ใครที่จะซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็แล้วแต่เลยนะครับ บอกมาได้เลยผมมีส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกด้วย ขึ้นรถสไลด์ไปส่ง เอ้ย รถสไลด์ไม่อยู่นะครับ รถสไลด์ไปเที่ยวนะครับ ก็คือไปส่งรถนั่นเองนะ ก็คันนี้ผมส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกอ่ะ สามร้อย กิโลเมตรถัดไปผมคิดกิโลเมตรละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็ถ้าเกิดแต่ว่ามันเลย สามร้อย กิโลเมตรก็ สามร้อยยี่สิบ กิโล สามร้อยสามสิบ กิโล หรือ สามร้อยสิบห้า กิโลอะไรเงี้ย ผมก็ฟรีๆหยวนๆให้นะครับ ไม่เป็นไร คันนี้ใครซื้อก็ เลขบัญชีนี้ได้เลยนะครับ ก็จำไปเลย คันนี้สวยมากนะ เอ้ย อย่าลืมนะครับทุกคน ใครที่สนใจอยากดูรถดูอะไรเนี่ย รบกวนไปกดไลค์ติดตามเพจผมในตรงนี้ได้เลย อันนี้เป็นเพจ Facebook ของผมส่วนตัวนะ ก็จะมีรถทั้งหมดของ Big Car เนี่ยนะครับ ดูเลย บางคนไม่อยากดู คันนี้คันเดียว อยากดูรุ่นอื่นด้วยก็ไปเข้าดูในเพจแล้วกันนะ ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ ก็พิมพ์พิมพ์ใน Facebook ว่าพูดไปเรื่อยนะครับ มันก็จะขึ้นของผมแล้วนะ มันก็จะเป็นโลโก้ของพูดไปเรื่อยเลยนะครับ อ่ะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคน อี พี นี้ต้องลาไปก่อนนะ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้ ซ้ายขวาเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ เหมือนกันเลย ศูนย์ แปด ห้า เก้า เก้า หก หก เก้า เก้า นั่นเอง ไป อี พี นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.